สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับผม วันนี้เพื่อนอาจารย์ได้ขุนแผนหลวงปู่ทาบมานะครับ แล้วก็เป็น เป็นพิมพ์ที่มีสีผึ้งเนี่ย ติดอยู่ที่องค์กลางพระนะครับ ทุกองค์เลยนะครับ พร้อมบัตรรับรองนะครับ คืออันเนี้ยค่อยๆสะสมค่อยๆสะสมสะสมมาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ก็เลยมาอัดคลิปนะครับ เพราะว่า หลายคนไม่อยาก เช่าขุนแผนองค์หนึ่งสีผึ้งองค์หนึ่ง อยากด้วยกันเลย อยากองค์เดียวเป๊ะๆเลยแบบเอาพุทธคุณแรงๆเลยนะครับ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยอยากให้อาจารย์เนี่ยพูดเคลียร์คัดเกี่ยวกับเรื่อง อ่าพระศิวลีหลวงปู่แก้ว เกสโลวัดละหารไร่นะครับ ลูกศิษย์เอกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อีกหนึ่งคนนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยมีลูกศิษย์เอกก็คือหลวงพ่อสาคร นะครับ หลวงพ่อสาครหลวงปู่แก้วเนี่ย จะสุดยอดมากๆเลยนะครับสุดยอดนี่ครับเห็นไหมฮะ จะมีสีผึ้งติดตรงกลางแบบนี้นะครับนะ นะอย่างนี้นะครับทุกองค์เลยนะครับ ทั้งขุนแผน อ่านักเลงโตแล้วก็ขุนแผนสะพายดาบเนี่ยอย่างเงี้ย ทุกองค์เลยนะครับ มีมีสีผึ้งหมดเลยของหลวงปู่ทาบเนี่ยมีมาพร้อมบัตรเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ แชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ เอาเอาเอาเรื่องแรกก่อนนะครับสำหรับ ขุนแผนหลวงปู่ทาบนะครับ ทั้งสองพิมพ์ก็คือ ขุนแผนสะพายดาบ แล้วก็ขุนแผนนักเลงโตนะครับขุนแผนนักเลงขุนแผนสะพายดาบเนี่ยจะหนักไปทางอามาเมตตามหาเสน่ห์นะครับ ค้าขายดีสะกิดใจ สะกิดใจยังไงเดี๋ยวอาจารย์มาเล่าให้ฟัง ส่วนขุนแผนนักเลงโตเนี่ยก็คือได้อำนาจบารมี ได้ ต้องตาต้องใจลูกค้ารักใคร่ผู้ใหญ่เอ็นดูนะ เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องแรกก่อนนะครับ เคยมีคน เคยมีคอสตูมนะครับมาปรึกษาอาจารย์ ซึ่ง งานของเขาเนี่ย จะเป็นงานเขาเรียกว่าลูกเมียน้อย เวลาเอเจนต์เนี่ย เรียกใช้งานเนี่ยเขาเป็นฟรีแลนซ์นะครับ คือเขาจะเรียกเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองตลอด คือเขาอะไม่ค่อยถูกเรียกเพราะว่าหนึ่งคือเขาเป็นคนยิ้มไม่เก่ง พูดประจบประแจงไม่เก่ง entertain ไม่เก่งนะครับ เวลาแต่งนงแต่งหน้าในลูกค้าก็จะไม่ โอ๊ยคุยไม่สนุกอย่างเงี้ย ก็จะเรียกใช้แต่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเงี้ยโอ้จานหนูเครียดมาก คือหนูอยากเติบโต จัดเลยหนู นี่ ขุนแผนสะพายดาบ นี่แหละของหนูเลยนะครับ ยิ่งยิ่งองค์ใหญ่ยิ่งแรงยิ่งดีนะครับ ผู้หญิงห้อยขุนแผนนี่เยอะมากเลยนะครับอาจารย์บอกให้เนี่ยแต่อีหนูเนี่ยเป็นเพศที่เป็นเพศที่สาม ห้อยปุ๊บ ไปงานแรกไปงานแรกก็ก็ไป ไปเป็นเบอร์สองของเขานี่แหละไปช่วยเขาคือแต่ไม่ใช่ตัวหลักนะครับไม่ใช่ตัวหลักคือถ้าถ้าขาดเขาถึงจะเรียกเป็นเป็นจ็อบจ็อบไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับก็ครั้งแรกที่ห้อยอย่างนี้ไปนะครับ เอ๊ะทำไมเอเจนต์ชอบคุยกับเราวะ ทำไมเอเจนต์เปลี่ยนไปจากไม่ชอบขี้หน้าคุยกับเราทั้งวันเลยลูกค้าก็มาคุยกับเราอันนี้วันแรกนะที่ห้อยไป วันที่สองเอ้าเรียกกูอีกแล้วอุ๊ยเรียกกูอีกแล้ว อันนี้ลูกค้า request เรียกอีกแล้วเอาไป ไปปั๊บลูกค้าคนที่สองมันมันมันนั่งเมาส์กันอีกเอาสนุกเพลินเอางานที่สามลูกค้าระบุเลยนะต้องอีหนูอ้วนคนนี้นะครับอีหนูนี่นะเป็นเพศที่สามเนี่ยอีหนูคนนี้เลยโอ้โห จากเลี่ยมพลาสติก กลายมาเป็นเลี่ยมทอง ห้อยนะฮะห้อยนะฮะห้อยขุนแผนนะครับ ผู้หญิงนะครับหรือคนเพศที่สามเนี่ยห้อยขุนแผนเนี่ยโอ้โห มหาเมตตาคือมหาอาจารย์บอกเลยได้มหาเสน่ห์ ได้มหาเสน่ห์จังๆเลยคือ อาจารย์บอกเลยนะครับขุนแผนหลวงปู่ทาบเนี่ยมีแม่พิมพ์มีมีบล็อกอ่ามีกรอบทองเนี่ยเป็นที่เป็นเลี่ยมเพชรเลยนะฮะ เพราะคนนิยมมาก คนนิยมมากไม่ต่างจากขุนแผนปกภัยกุมารหลวงปู่ทิมไม่ได้ต่างกันเลยนะครับนิยมมากนะครับ อีหนูนี่จัดเลยเลี่ยมทอง สุดยอดมากนะครับ ประสบการณ์ที่สองประสบการณ์ที่สองเป็นเรื่องของอ่า เขาเรียกอะไรล่ะผู้แทนยาไปพรีไป present ยาวัคซีนนะครับ present ก็ present ไปตามมีตามเกิดงั้นแหละไม่เคยได้ไม่เคยได้ อ่า single source ทุกที single source หมายความว่าอ่าวัคซีนตัวเนี้ยจะเป็นจะใช้บริการผู้แทนยาเจ้าเดียวเนี่ยไม่มีทางจะต้องแชร์ สมมุตินะครับหกสิบ สี่สิบ เจ็ดสิบ สามสิบคือเขาจะเป็นสี่สิบ สามสิบหลัง ส่วนอีกหกสิบ เจ็ดสิบมันก็จะเป็นเจ้าใหญ่ เอ๊ะทำไมเข้าหน้าเข้าหน้าลูกค้าไม่ติด พูดอะไรไปเขาก็ไม่ เขาก็ฟังนะแต่เขาก็ไม่สนใจไม่อะไรคุยโทรศัพท์บ้างเล่นมือถือมั่งกูเตรียม present มาอย่างดี มาเจออาจารย์จัดสักองค์หนึ่งจัดสักองค์หนึ่ง ขุนแผน นักเลงโต โอ้ยผสมหัวพึ่งหลวงปู่ทาบบึ้มบึ้ม ทุกเดือนน่ะเขาต้องไปเยี่ยมลูกค้าแล้วก็ไป present ให้ฟังไปอะไรให้ฟัง ครั้งล่าสุดที่เขาไป present เนี่ยอาจารย์บอกเลยนะ พูดเป็นต่อยหอยลูกค้านี่ฟัง สนใจฟัง เออวะทำไมเราไม่เคยรู้มาก่อนว่า วัคซีนบริษัทนี้มันมันดี ไม่เคยรู้มาก่อน พูดอะไรไปเขาก็อยากฟังเขาก็อยากถาม แตกต่างจากเมื่อก่อนที่เขาแบบไม่สนใจเล่นแต่เกม ไปฟังกันนะเพราะหัวหน้าไล่ให้มาฟัง เดี๋ยวจะหาว่าหัวกับบริษัท บริษัทอีกบริษัทหนึ่ง ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะ ตั้งแต่ห้อยขุนแผนนักเลงโตนะครับ ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะนะครับ คือมันง่าย พูดอะไรเจรจาอะไรก็ราบรื่น เจรจาก็เป็นเลิศ ต่อรองลูกค้าก็ได้ เจ้านายก็รัก ตอนนี้เป็นคนโปรด อาจารย์บอกไว้เลย ยอดขายนำดิ่ง นำดิ่งเลย อาจารย์บอกพูดคำนี้แล้วกันนะ ประสบการณ์ที่สาม อันนี้ขุนแผนยังไม่จบนะ คนนี้ก็ห้อยขุนแผน อ่า สะพายดาบเหมือนกันนะครับ ขุนแผนสะพายดาบก็คือแบบนี้นะครับ เป็นผู้หญิงนะ แต่ห้อยองค์ใหญ่เลย ไม่ได้ห้อยองค์เล็ก ขุนแผนสะพายดาบเนี่ยมีองค์เล็กกับองค์องค์ใหญ่ อันนี้องค์เล็กนะครับเขาเรียกพิมพ์ต้อ เนี่ย อย่างนี้เขาเรียกองค์เล็กพิมพ์ต้อ ถ้าเป็นองค์ใหญ่ก็ไซส์เบิ่มเลย แต่ผู้หญิงคนนี้ซัดองค์ใหญ่ ห้อยทอง ขายเสื้อผ้าอยู่จตุจักร เสื้อผ้าของเขาค่อนข้างแปลกแนวนะครับ สมัยก่อนก็ขายแบบนี้แหละ แต่ขายไม่ได้ ลูกค้าเดินผ่านเดินผ่านเดินผ่าน มาอาจารย์อาจารย์บอก หนูต้องนั่งข้างหน้า เจ้าที่อยู่ข้างหน้า หนูต้องรับแขกข้างหน้า และหนูต้องมีเครื่องรางดีๆ พระดีๆ มาเสน่ห์อย่างเดียวเลย ลูกค้าจะดึงเข้าร้านหนู อาจารย์จัดเลยค่ะ งบไม่ถึงหมื่น หนูจัดเลย ขุนแผนสะพายดาบหลวงปู่ทาบพร้อมกับสีผึ้งอยู่ตรงหน้าอก ลูกค้าเดินต้องเลี้ยวเข้า ลูกค้าผ่านต้องเลี้ยวเข้า แม้กระทั่งพ่อค้าแม่ค้าอยู่ด้วยกันเดินผ่านต้องเลี้ยวเข้า อาจารย์บอกเลยนะ หนูห้อยเชือกล่มเลยนะ แล้วหนูห้อยพลาสติก ถ้าหนูไม่มีตังค์อาจารย์หนูเชื่อว่าอาจารย์อันนี้ดี หนูเลี่ยมทองเลย พอห้อยเชือกล่มนะครับ ออกมาโชว์ข้างหน้า ยืนรับแขกทุกวัน ลูกค้าเข้าร้านทุกวัน แล้วเข้าร้านทุกวัน คนเดินผ่านไปต้องเข้าร้าน คือไม่รู้ว่ามันแปลกหรืออะไร คือผู้หญิงห้อยพระ แต่สมัยนี้มันก็คงห้อยทุกคนนั่นแหละ เพราะว่าทุกคนนี้ทุกวันนี้ต้องมีตัวช่วย คนไหนคอโล่งๆอ่ะ คนนั้นน่ะซวย อาจารย์พูดคำนี้แล้วกัน เพราะคู่แข่งเราเนี่ยห้อย อาจารย์มี เอฟ ซี อยู่จตุจักรนะครับ อ่า เป็นพ่อค้าแม่ค้าเยอะนะครับ อีหนูเนี่ยที่เป็น เอฟ ซี เนี่ย อาจารย์คะหนูสังเกตว่าเจ๊คนเนี้ยที่มาที่เป็นที่เป็น เอฟ ซี อาจารย์เนี่ย อีกคนนึงเนี่ย ที่ห้อยพระเนี่ยทำไมลูกค้าเขาเนี่ยเดินเข้าเดินเข้าเดินเข้าตลอดเลยคะอาจารย์ ทำไมของหนูเนี่ยอยู่อีกสองล็อกหนูมองตาปิบๆเขามีของดี อีหนู อีหนูคอโล่งๆเนี่ยขยันปิดที่ชาตินี้ก็ไม่มีทางรวย มีขุนแผนหลวงปู่ทาบยังไงลูกค้าก็เดินเข้าร้าน ยังไงก็สะกิด เดินผ่านยังไงก็เหลียวหลัง ขุนแผนหลวงปู่ทาบเนี่ยหนูหนูไม่ควรพลาดเลยนะ อีหนูนี่คอโล่ง อีหนูคอนี่คอลงมีกันมีสามสาขานะ จัดก่อน จัดก่อนหนึ่งองค์ เออว่ะ ลูกค้าเข้าตลอดเหมือนกันเดินผ่านต้องเข้าเดินผ่านต้องเข้าเดินผ่านต้องเข้า เฮ้ย มัน Amazing มากๆอ่ะมัน Amazing มากๆนะครับคุณแผนหลวงปู่ทาบคือมันเป็นอะไรที่ต้องคุณแผนนะครับคุณแผนเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องโชว์ข้างนอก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 สร้อยเพราะเป็นพระเจ้าเสน่ห์ต้องโชว์ต้องรับแขก สุดยอดอาจารย์พูดคำนี้แล้วกันอ่ามาถึงพระศิวลีหลวงหลวงปู่แก้วเกสโลนะครับลูกศิษย์เอกหลวงปู่ทิมวราหารไร่นะครับนี่นะองค์นี้นะ มีสองเรื่องเด็ดมาก อาจารย์มี เอฟ ซี คนหนึ่งซึ่ง เป็นเป็นญาติธรรมนี่แหละครับชอบปฏิบัติธรรมชอบฟัง follow อาจารย์ตั้งแต่ช่องเก่าช่องเก่าช่องล่างทรงเดอะซีรีส์จนมาถึงช่องใหม่นะครับแล้วก็พาเพื่อนแห่มากดแห่กันมากดบอกเพื่อนๆนะครับแห่กันมากดติดตามช่องใหม่อาจารย์นะครับอาจารย์เจวัดป่าพยิ้มนะครับแห่มากดช่องใหม่แห่มากดช่องใหม่นะครับ ไอคนนี้ เขาก็มีแม่ที่ชอบร่างทรงก็เป็น เอฟ ซี ร่างทรงเลยนะ ซึ่งก็ไม่อยากขัดใจแม่ว่ารักแม่ เหตุผลที่แม่เนี่ย ต้องไปตำหนักร่างทรงอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็เอานู่นเอานี่มาบูชาโอ้บ้านนี้มีแต่เรื่องทะเลาะกันเด็กหลานเนาะ หลานเนี่ยคือ อ่าลูกของอ่าน้องชายเนี่ย มีหลานสาวสองคนนะครับอยู่มัธยมโอ้แรงมากผู้ชายคนนี้ไม่มีไม่มีภรรยานะครับไม่มีแฟนเพราะว่าดูแลแม่รักแม่นะครับคือความสุขเขาการทำบุญนะครับ เอ๊ะทำไมหลานมันแรงจังทำไมหลานมันเฮี้ยวจังทำไมทะเลาะกันซัดกับพ่อมันซัดกับ แม่เลี้ยงมันแม่เลี้ยงมันแบบ เอ๊ะไม่ไหว้พระไม่ทำบุญไม่อะไรเลยแต่ชอบสวดมนต์นะครับ แม่ของตัวเองเนี่ย ก็เลยไปหาร่างทรง เพื่อที่ว่าขอความช่วยเหลือจากร่างทรงว่าเฮ้ยอีหนูตัวนี้แล้วเล่นของหรือเปล่า คือร่างทรงบอกมาเลยนะอีหนูเล่นของแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ว่ามันเอาของซ่อนอยู่ตรงไหนซุกอยู่ตรงไหนจับผิดลูกสะใภ้มาตลอดสี่ปีหาไม่เจอหาไม่เจออาจารย์ครับผม เครียดมากผมอยากให้เรื่องนี้มัน มัน มันสว่างจิตทุกคน ผมไม่อยากให้มันเป็นเรื่องคาราคาซังผมอยากให้มันเคลียร์คัดเลยใครผิดผมอยากให้เอาออกทำไมตั้งแต่ ตั้งแต่มีน้องสะใภ้คนใหม่เนี่ยทำไมที่บ้านมีแต่เรื่องทะเลาะกันทำไมน้องตกงานทำไมน้องต้องขนาดไม่มีงานก็ต้องเลี้ยงผู้หญิงคนนี้ต้องเปย์ผู้หญิงคนนี้ อาจารย์ครับน้องหมดตังก็มาขอแม่แม่ก็วุ่นวายก็ต้องให้ อาจารย์ครับผมขอร้องอาจารย์ช่วยผมที จัดไปหนึ่งองค์ พระศรีวลีหลวงปู่แก้วเกสโล สวดจนไฟออกปากอาจารย์บอกคำนี้เลยสวดจนไฟออกปาก เชื่อไหมครับ ห้อยพระเลี่ยมทองเชือกล่ม ไปเลี่ยมพระเสร็จตอนบ่ายๆบ้านเนี้ยเขาจะตั้งหิ้งพระไว้ข้างล่างนะครับเพราะว่าตั้งแต่ได้น้องสะใภ้มาเนี่ยคือ คือเราก็รู้แหละว่าแบบเออคือเขาเล่นของแต่ว่าเราหาหลักฐานไม่เจอนะครับ อ่าก่อนมาเจออาจารย์เนี่ย มีพระทักว่าต้องตั้งหิ้งพระข้างล่างเปิดประตูมาต้องเห็นเขาจะร้อนแล้วเขาจะออกไป ผ่านไปสองปียังเห็นอยู่เลยครับอาจารย์แม่งไม่ออกเลยครับย้ายหิ้งพระลงมาข้างล่างห้องข้างบนเขาตีปิดนะครับคือเหยียบหัวพระไม่ได้ อาจารย์ครับสองปีแล้วครับแม่งยังไม่ออกเลยครับอาจารย์ จัดไปเลยเชื่ออาจารย์ สวดเช้าสวดเย็นให้มันรู้ไปเลย ใส่พระเข้าบ้านนั่ง สิ่งแรกที่ได้ยินคือจิ้งจกทัก ร้องจุ๊กจุ๊ก เอ๊ะจิ้งจกทักเยอะจังวะ สักพักหนึ่ง แม่เนี่ยเป็นคนถวายน้ำนะครับแต่แกจะเป็นคนถวายแบบถวายแยกไม่ได้ถวายรวม พระพุทธองค์กลางเนี่ยแกก็ถวายแยกถวายแยกถวายแยก สักพักหนึ่งประมาณสิบห้านาที แก้วน้ำที่ถวายพระพุทธตรงกลางอ่ะตรงพระประธานเนี่ย แตกแป้ง เฮ้ย นั่งดูทีวีกันมองหน้ากันอะไรวะ ก็เลยเดินเดินเดินไปเดินเดินไป ก็ไปเก็บเศษแก้วไปเก็บไปเก็บแล้วก็เศษแก้วเนี่ยมันก็หล่นไปอ่าอยู่ใต้ซอกนึกนึกถึงพระอ่า พระสิงห์นะฮะที่มีคือเขาเรียกว่าคนโบราณเขาเรียกพระสามขาเนาะแล้วก็มีเศษแก้วอ่ะอยู่ กิ้งลงไปข้างในก็เลยต้องทุจ้ายกองค์พระขึ้น ยกองค์พระขึ้น เพื่อกวาดเศษแก้ว ปรากฏว่าใต้ฐานองค์พระมีผ้าขาวๆสีเทาๆผ้าขาวๆสีเทาๆนะ เก่าๆผืนพับพับพับไว้คลี่มาผืนประมาณเนี้ยฟุตคูณฟุตแต่ยุ่ยๆนะยุ่ยๆยุ่ยๆขาด ถ่ายรูปให้อาจารย์ดูอ๋อผ้าห่อศพ ชิบหาย พ่อก็ป่วยพ่อเขานะป่วย น้องชายที่เป็นผัวของ อีหลานอีน้องสะใภ้ทำของเนี่ยก็ป่วย หลานสองคนที่ตีกันเนี่ยก็ป่วย ป้าก็ป่วย บ้านนี้ครอบครัวใหญ่นะเจ็ดแปดคน ป่วยหมด ไม่ป่วยอยู่สามคนก็คือตัวเขาตัวแม่แล้วก็ตัวน้องสะใภ้ แม่สวดมนต์แม่ถึง แม่ถึงเคารพร่างทรงแต่แม่ สวดชินบัญชรคาถามหาจักรพรรดิ ชิบหายอาจารย์บอกเนี่ยผ้าห่อศพ สะกดดวงคนทั้งบ้าน เอาไปเอาไปเผาทิ้งเลยเอาไปทิ้งที่วัดเอาไปเผาเลยนะครับใช้อ่าน้ำมนต์เนี่ย ล้างมือล้างมือล้างมือนะครับแล้วก็หยิบ ผ้าเนี้ยแล้วก็ไปทิ้ง ไปทิ้งที่วัดเลยไปทิ้งที่วัดเลยนะครับ โอ้แรงมากๆนะครับหลังจากนั้นน้องสะใภ้ ซักกันไปซักกันมา ซักกันไปซักกันมา ใครใครเอาตรงนี้มาใส่ตรงนี้ คือพูดตรงๆเลยพูดตรงๆเลย ตั้งแต่แรกไม่เคยมีตั้งแต่แรกไม่เคยมี แต่พอพวกเธอเนี่ยย้ายจากคอนโดเนี่ยมาอยู่กับลูกที่บ้านฉันแม่พูดเลยนะ ฉันเนี่ยเช็ดหิ้งพระประจำ ถ้าแก้วไม่แตกนี่ฉันไม่รู้ แก้วเศษแก้วไม่หล่นเข้าไปใต้ฐานพระฉันไม่รู้ ตั้งแต่มีเธอมาเนี่ยเนี่ยมีผ้าอย่างเงี้ยเข้ามา อ้ำเงียบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ขอโทษค่ะเดินไปเก็บเสื้อผ้า ผัวจะเดินตามแม่บอกไงรู้ไหม ถ้าตามก็ออกไปพร้อมกันไม่ต้องกลับมาเหยียบบ้านหลานสองคนฉันเลี้ยงได้ ลูกชายหยุดกึกเพราะตัวเองตกงาน ยืนนิ่ง ลูกสะใภ้เรียกแท็กซี่มาออกจากบ้านไปเลยไม่รู้ไปไหน โทรหากันแต่ ลูกชายก็น้องของคนเนี้ยก็ไม่กล้าไม่กล้าไปอยู่ด้วยเพราะแม่กินคำขาดเพราะแม่เป็นคนดุมาก ดุมาก ทะเลาะกันครั้งแรกก็เลยหนีไปอยู่คอนโดนี่เพิ่งกลับมากลับมาก็ทำของใส่ทั้งบ้านคนป่วยเป็นทั้งบ้านเลย มันต้องเจอของจริงอย่างนี้ครับ พระศิวลีหลวงปู่แก้วเกสโลสวดจนไฟออกปากอาจารย์บอกเลยนะเนื้อผงจินดามณีสุดๆสุดๆเลยสุดๆเลยนะครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของ นักธุรกิจมือทอง ขายประกันขาย ขายประกันเมื่อก่อนขายหุ้นขายคอนโด หลักๆของแกคือขายประกันนะครับแกขายประกันแล้วก็หาเงินประกันเนี่ย มาซื้อคอนโดปิด presale เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยขายประกันขายประกันนะครับแล้วก็ชอบถ่ายรูป you should be here <laughs> แต่ไม่มีตังค์หรอกใส่สูทแม่งขึ้นเวทีตลอดรับ award แม่งทุกปี แต่ไม่มีเงินแม่งสักบาท มาอาจารย์จารย์ครับผมบอกตรงผมอยากมีเงินครับผมไม่อยากอยู่แบบนี้แล้วครับผมทำมา เจ็ดแปด ปีแล้วครับอาจารย์ อ๋อเพิ่งนึกได้นะ จัดไป พระศิวลีหลวงปู่แก้วเกสโล เหมาะกับคนขายประกันเป็นโบรกเกอร์ขายที่ดินขายหุ้นเล่นหุ้น ลงทุน อาจารย์ขายพระให้เขาเนี่ยอยู่ประมาณสามปีกับสี่ปีนะครับก่อนประยุทธ์สองนะ ตอนเนี้ย เขาชอบซื้อคอนโดแบบคอนโดหลุด คนอื่นขายล้านห้าล้านล้านสี่ห้าแกซื้อล้านสอง แกรับซื้อคอนโดหลุด แกรับซื้อคอนโดหลุดแล้วแกก็เอามาขายต่ำกว่าราคาตลาด ราคาตลาดอาจารย์บอกไปแล้วล้านห้าล้านสี่ห้าแกรับซื้อล้านสองออกค่าโอนคนละครึ่ง ไม่ถึงสามปีครับไม่ถึงสามปีแกขายเลยแกขายปีสองปีแกขาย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 พอบวกสี่แต่ก็น่าอีกแล้ว ยังไงก็คุ้มยังไงก็คุ้ม แกเก็บราคาอย่างเงี้ยไว้ตลอด แรกๆแกให้คนเช่าให้คนเช่านะครับแกหาเงินมาดาวและคนเช่าแล้วรีไฟแนนซ์ทุกสามปีแต่แต่พอพอสามปีห้าปีปั๊บเนี่ยแกก็แผนว่าที่จะขายแกก็ซื้อหาเงินมาดาวหาเงินมาดาวหาเงินมาดาวตอนนี้แกมีห้าแท่ง แกมีห้าแท่ง เก็บค่าเช่า เต็มป๊อก เพิ่ง เพิ่งหายเหนื่อยตอนมีคอนโด ห้าคูหาห้ายูนิต เพิ่งหาหน่วยหายเหนื่อย เพราะพระศิวลีหลวงปู่แก้วเกสโลชีวิตการเงินการงานจะมีแต่เดินหน้าตลอด มีแต่ความเจริญก้าวหน้าตลอด สุดยอดมากๆเลยนะครับ คนไหนที่ขายของสูง พระศิวลีหลวงปู่แก้วเกสโลนี้หืมสวดจนไฟออกปากนะครับ วันนี้แค่นี้แหละวันนี้แค่นี้แหละนะครับอ่าชอบตรงไหนก็ทักกันมานะครับชอบสบตาพระเอานะครับคุณพระท่านเลือกเจ้าของนะครับวาสนาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับคนนี้ห้อยองค์นี้รวยคนนี้ห้อยองค์นี้รวยคนนี้ห้อยองค์นี้รวย แต่พระเครื่องหรือเครื่องราง สายระยองเนี่ยอาจารย์บอกอย่างนี้เลย แม่งแรงมากๆแรงมากๆไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงโอเคนะครับรวยๆเฮงนะสวัสดีครับ